สวัสดีจุงกระแม่บองประโอนครบครบคเนีย สวัสดีเด้อพี่น้องสุขูสุคนเมื่อนี้พ่อกับเท่าคำเลาะ Channel นะคะ พาพี่น้องมาเบิงไฟพี่น้องจ้า ไฟอีหยังวะติอันนี้เป็นไฟประดับนะคะเป็นงานวิ่งมาราธอน ของปีพ.ศ. พุทธศักราช 2566 พี่น้องจ้าซึ่งงานวิ่งจะเริ่มพรุ่งนี้นะคะแลนมืออื่นพี่น้องจ้าวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะคะเพิ่นตกแต่งไฟนี่ ถนนเส้นที่วิ่งเนี่ยงามงามนะคะพี่น้องเบิ่งเอาโลดนะจ๊ะสองข้างทางนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวา ยัง มีอัศจรรย์พร้อมนะคะ บ่แม่นอัศจรรย์ใจโอโอทองสามารถแตกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นอัศจรรย์ที่เอาไว้เชียร์เอาไว้ให้กำลังแห่งใจกับทีมวิ่งนะคะเพิ่นสิมีแต่ละอำเภอที่มาให้กำลังแห่งใจ แต่ละจุดแต่ละหม่องแต่ละบอนนะคะบางจุดอัศจรรย์เพิ่นก็จะมี รถแห่พร้อมนะคะบางที่บางหม่องบ่มีรถแห่ใส่ดนตรีสดเลยนะคะว่างกองว่างหยังเลยนะคะเป็นฮ้านหมอลำซิ่งก็มีนะคะพี่น้องขา เส้นนี้วิ่งมาที่จุดหน้าว่าการอำเภอนะคะแล้วก็แลนมาเส้นของร.1นะคะร.1หรือว่า วงเวียนช้างนะคะวงเวียนช้าง เบิ่งแน่งามงามพี่น้องจ๋าอยากให้พี่น้องมาเห็นเด้นะคะ เพิ่นตกแต่งไฟอย่างสวยงามเบิ่งแน่สองข้างทางนะคะ พู้นนะ พี่น้องเฮากะมาถ่ายรูปกันหลายๆนะคะเพราะว่า หลายพื้นที่ที่มาวิ่งในงานนี้เขาเจ้ากะมาฮอดแล้วนะคะมาฮอด จองโรงแรมเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาถ่ายรูปเอาบรรยากาศก่อนนะคะ ตกแต่งไฟอย่างสวยงามสวยงามอีหลีพี่น้องจ๋าอยากให้พี่น้องมาเห็นมาเบิ่งบรรยากาศแท้ๆนะคะพี่น้องขา นี่เป็นการประดับไฟที่แบบว่าสวยจริงๆบ่ได้ขี้ตั๋วนะคะทุกปีก็มีจัดคือกันนะคะก็สวยคือกันแต่ว่าปีนี้ได้มีโอกาสที่จะถ่ายคลิปแล้วก็นำบรรยากาศคร่าวๆมาฝากพี่น้องนะคะ พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นนะคะมีการวิ่งถนนจะเริ่มปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะแล่นยามกลางคืนพี่น้องจ๋า เพิ่นสิแล่นยามกลางคืนเนาะนะคะ เส้นนี้แล่นจากหน้าที่ว่าการอำเภอเก่านะคะย้อนกลับคืนมาสู่วงเวียนช้างนะคะแล้วก็จะคืนมาสู่ตรงสนามช้างอารีนานะคะพี่น้องคะนะพี่น้องถ้าเบิ่งถ่ายทอดสดเด้อนะจ๊ะอยู่เพจบุรีรัมย์นะคะเพจจะมีเพจหลายเพจอยู่นะคะรอติดตามกันแล้วกันนะคะมีถ่ายทอดสดด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังแต่ว่ามื้ออื่นคำเลาะบ่ได้มาดอกนะคะติดงานพี่น้องจ๋า <laughs> ก็เลยต้องได้นำภาพบรรยากาศนะคะบ่แม่นบรรยากาศวิ่งแต่ว่าก็ได้นำภาพบรรยากาศคร่าวๆในการประดับตกแต่งไฟนะคะมาฝากพี่น้องสันตัวละพี่น้องจ๋านะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าสนามช้างนะคะเบิ่งแน่พี่น้องจ๋าทั้งหน้าได้นี่นะคะด้านหน้าสนามช้างอารีนานี่เห็นบ่นะคะงามงามพี่น้องจ๋าไฟหลากหลายสีนะคะเพิ่นเล่นไฟนี่อย่างสวยงามเลยนะคะสวยจริงๆไม่ได้โม้ <laughs> งานนี้บ่ได้โม้นะคะจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามเด้อนะคะติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเฒ่าคำเลาะ Channel นะคะ